ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามา แทงหน่อเจ้าไวท์ลาวาต้นนี้นะครับเอาไว้สูงมาก นี่นะครับต้นนี้ เทียบกับมือ ค่อนข้างใหญ่เลยครับ เก็บไว้สูง <laughs> ตอนนี้หน่อนี้น่าจะแทงได้เลยครับตอนนี้หน่อนี้ ผมจะไม่แทงทีเดียวผมจะแทงออกทีละหน่อนะครับ วันนี้จะมาแทงแค่หน่อเดียวครับ วันนั้นผมก็ แทงไป หนึ่งหน่อแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับก็มาแทงอีกหนึ่งหน่อครับ เพื่อให้ ผมจะไม่แทงทีเดียวพร้อมกันนะครับ ผมไม่อยากให้ ต้นมันโทรมว่างั้นเถอะ อ่ามาดูนี่มัน มันไม่ทะลุกาบครับ เนี่ย มันไม่ทะลุกาบนี่มันมาออกออกอยู่ในกาบเนี่ยอีกหนึ่งหนึ่งหน่อเนี่ยจะตัดก็เสียจะตัดก็เสียดายเนี่ยใบมันยังนี่อยู่ผมว่าต้นใหญ่ซะด้วยเนี่ยเนี่ยดู หน่อเนี่ยมามาแทงอยู่ในกาบเลยเนี่ย น่าเสียดายมาก แทงไม่ได้นี่ กำลัง ก็ปล่อยไว้นะครับผม ไม่อยากจะตัดใบมันทิ้งเสียดาย อันนี้เป็น นี่นี่นี่ใบนี้ ใหญ่มากครับใบนี้ดูโอ้โหใหญ่ ใหญ่เลยครับใบนี้ นี่ ออกมานี่อีก หนึ่งหลอดนะครับนี่ มันผมตัดใบทิ้งไปอีกสองใบ วันนั้น มาดอกออกมาแล้ว เราจะมา แทงหน่อนี้ มาดูกันครับ อ่าวัสดุที่เตรียมมาก็จะมีน้ำนะครับ ผมก็จะลดน้ำไปก่อนให้มันชุ่มนะครับ นี่ น้ำมา ตะกุยดินโอ้มีนี่อีกหน่อ ต้องค่อยๆนะครับ อุ้ย มันเป็นอะไร ขอน้ำลดดู ขาดแล้ว เรียบร้อยครับ <laughs> แค่นี้เดี๋ยวเอาปูนแดงป้ายก่อนนะครับ ถ่ายคนเดียว ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า ตรงนั้นก็ ทิ้งให้ปูนแดง มันแห้งแล้วค่อยกบนะครับ ตรงนี้ผมก็จะกบ นี่ให้รากมันออก โอเค ครับต่อไป ผมก็จะใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับ มาแล้ว แช่ไว้สัก สิบนาที นะครับแช่ไว้สิบนาที